สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาสรุปเคมีม .ห้า ในบทของแก๊สกันนะครับ บทนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นบทแรกที่เราจะได้เรียนกันเลย แล้วบทเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเข้าใจครับ จะสามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเกริ่นกันเลยนะครับ ในเรื่องบทแรกนะครับก็คือเราจะพูดว่าสสารจะมีอยู่สามสถานะครับ คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส โดยถ้านับตามพลังงานจลน์แล้ว แก๊สจะเป็นตัวที่มีพลังงานจลน์สูงที่สุดครับ ตามมาด้วยของเหลวและของแข็ง แล้วก็ถ้าสมมุติว่า นับตามการเคลื่อนที่ของโมเลกุลนะครับ แก๊สจะมีการเคลื่อนที่แบบอิสระ ส่วนของเหลวจะมีการเคลื่อนที่แบบไหลไปมาบนโมเลกุลของกันและกัน และสุดท้ายของแข็งจะมีการเคลื่อนที่ของโมเลกุลแบบเล็กน้อยจนแทบจะหยุดนิ่งเลยครับ อืม ต่อไปก็เป็นเรื่องแก๊สในอุดมคตินะครับ แก๊สในอุดมคติจะมีทั้งหมดสามลักษณะหลักๆที่ทำให้เราสังเกตได้ ลักษณะแรกนะครับคือโมเลกุลจะมีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็ จะมี การห่างกันจนทำให้ไม่มีแรงดึงดูดหรือแรงอะไรซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ลักษณะสุดท้ายนะครับ แก๊สอุดมคติจะมีการเดินทางในแบบที่ความเร็วคงที่ แล้วก็เดินทางเป็นเส้นตรงครับ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตเสริมพิเศษนะครับ คือตัวแก๊สในอุดมคติเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันในอุดมคติจะมีความแตกต่างจากแก๊สจริงอยู่ หัวข้อแรกที่จะแตกต่างก็คือ ถ้าในแก๊สจริงมันจะมีแรงระหว่างโมเลกุลครับ แล้วก็ข้อที่สองคือ ถ้าสมมติว่าเราจะทำให้แก๊สจริง มีความใกล้เคียงกับตัวแก๊สในอุดมคตินะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ลดความดันลง และเพิ่ม อุณหภูมิให้สูงขึ้นครับ ต่อในเรื่องถัดมานะครับ ในเรื่องของความดัน ความดันนะครับ เกิดจากการที่แก๊สเดินทางกระทบกับบริเวณพื้นผิวของภาชนะ ทำให้เกิดแรงระหว่างแก๊สกับภาชนะ นั่นก็คือแรงดันครับ แรงดันนะครับจะมีหน่วยอยู่ทั้งหมด สี่ หน่วยหลักๆ คือหน่วย เอ ที เอ็ม ปาสคาล มิลลิเมตรประหลอด และ พี เอส ไอ ครับ โดยเราจะสามารถแปลงหน่วยได้ตามนี้นะครับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม จะเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ปาสคาล เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด และเท่ากับ สิบสี่จุดเจ็ด พี เอส ไอ ครับ วิธีการหาความดันจะหาได้จากการวัดจากบารอมิเตอร์ โดยใช้ความเร่งความโน้มถ่วงของโลก คูณด้วย ความสูงของบารอมิเตอร์ แล้วก็คูณด้วยความหนาแน่นของตัวกลางที่เอามาใช้ครับ โดยหน่วยที่จะได้ก็จะเป็นหน่วยปาสคาลนะครับ ในค่าความดันที่หาได้นะครับ ก็จะได้เป็นค่ากิโลกรัมต่อเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นหน่วยปาสคาลนั่นเองครับ นี่นะครับก็คือตัวบารอมิเตอร์ที่ได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะใช้ในการดูความดันนะครับ ขออภัยสำหรับที่เขียนผิดนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับจะวัดจากแรงดันอากาศภายนอกที่จะกดเข้ามาในบริเวณพื้นผิวนะครับ ส่วนบริเวณที่สูงขึ้นมา ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นความสูงเรียกว่ามิลลิเมตรประหลอดนะครับ โดยจะสามารถดอกจันไว้ตัวใหญ่ๆเลยว่า ไม่ว่าฐานของตัวบารอมิเตอร์จะมีขนาดกว้างแค่ไหน ความดันที่กดลงมาจะมีค่าเท่าเดิมครับ แล้วก็วิธีในการที่จะหาความดันนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาใช้ประหลอด หรือว่าใช้น้ำก็จะสามารถเอามาแปลงเป็น เอ ที เอ็ม ได้อย่างนี้เลยครับ โดย เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ ทวนอีกทีหนึ่ง ถัดมานะครับ เราก็เข้าสู่บทที่สำคัญมากๆของเนื้อหาในบทของแก๊สแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องกฎของแก๊สนั่นเอง ในกฎของแก๊สเนี่ยครับ สูตรแรกที่เราควรจะจำเอาไว้ให้ดีเลย นั่นก็คือสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นั่นเองครับ โดย P จะมีค่าเป็นความดันของแก๊ส ส่วน V จะเป็นปริมาตรของภาชนะครับ N คือจำนวนมวลที่มีอยู่ในภาชนะนั้น R คือค่าคงที่ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง คูณด้วย เอ ที เอ็ม คูณด้วยลิตร หารด้วยโมล แล้วก็ K ครับ ถัดมานะครับก็คือตัวอุณหภูมิ อุณหภูมิจะมีหน่วยเป็นเคลวินเสมอนะครับ ถ้าเราจะเอามาใช้หาพื้นฐานในเรื่องของกฎต่างๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่คิดกฎเหล่านี้ขึ้นมาจะทำการกำหนดสองตัวแปรให้มีค่าคงที่ผ่านชุดการทดลองของเขา แล้วก็อันนี้ไม่รวม R นะครับ เพราะเป็นค่าคงที่อยู่แล้ว เสร็จแล้วก็จะหาค่าของความสัมพันธ์ที่เหลืออยู่สองตัว ว่ามันมีความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันเมื่อมีการปรับลดค่าใดค่าหนึ่งขึ้นลงครับ กฎของคนแรกนะครับก็คือกฎของบอย เขาจะทำการกำหนดตัวโมลแล้วก็อุณหภูมิของภาชนะให้คงที่นะครับ และจะสังเกตได้นะครับว่าความดันจะมีการแปรผกผันกับปริมาตร และได้สูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ขึ้นมาครับ ถัดมาในการทดลองของชาลนะครับ เขาได้กำหนดตัวแปรความดันและจำนวนโมลในภาชนะให้คงที่ และสังเกตได้ว่าปริมาตรจะมีการแปรผันตรงกับอุณหภูมิ และได้สูตร วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง ครับ ต่อมาครับ ในการทดลองของเกจะได้กำหนดตัวจำนวนโมลและปริมาตรให้คงที่ และสังเกตได้ว่า ความดันจะมีการแปรผันตรงกับอุณหภูมิ แล้วก็ได้สูตร พี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ที สอง ครับ ต่อมานะครับกฎของอะโวกาโด กฎของอะโวกาโดจะทำการกำหนดความดันและอุณหภูมิให้มีค่าคงที่ แล้วก็สังเกตได้ว่าโมลจะมีการแปรผันตรงกับปริมาตรครับ โดยจะได้สูตรขึ้นมาเป็น วี หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน เอ็น สอง ครับ ถัดมานะครับ เป็นกฎที่เอามาจากกฎของบอยและกฎของชาลเอามารวมกัน เรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่ากฎรวมแก๊สครับ กฎรวมแก๊สนี้นะครับ จะมีสูตรนั่นก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง ครับ สูตรนี้นะครับก็จะมีค่าคงที่เป็นค่า n เป็นค่าเดียวในภาชนะเลยครับ นี่นะครับก็เป็นตัวสรุปสูตรที่ผมเขียนขึ้นมาแบบไวๆให้ ถ้าสมมติว่าจะแคปเอาไปสำหรับอ่านหรือว่าจดต่อก็สามารถแคปได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้นเราก็มาเข้าสู่บทถัดไปกันเลยดีกว่า ในเรื่องต่อมาครับ เรื่องความดันย่อยของดอลตัน ความดันย่อยของดอลตันนะครับ คือการที่แก๊สจากสองภาชนะหรือว่ามากกว่านั้นเข้ามาผสมกันในระบบปิดนะครับ จะเป็นแบบในภาพที่ผมวาดมาให้เลยนะครับ โดยจากภาพจะสังเกตได้ว่าในแต่ละภาชนะนะครับ ก็จะมีความดันแล้วก็ปริมาตรเป็นค่าค่าหนึ่งครับ โดยสองภาชนะนี้นะครับ ก็จะมีการรวมแก๊สกันหลังจากที่เปิดขึ้นมา แล้วก็จะได้เป็น พี ที แล้วก็ วี ที ที่เป็นความดันรวมแล้วก็ปริมาตรรวมใหม่นะครับ สูตรที่เราจะใช้นะครับก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง เท่ากับ พี ที วี ที นะครับ โดย วี ที นี้จะมีค่าเท่ากับปริมาตรจากภาชนะก่อนหน้าสองภาชนะ รวมถึงท่อด้วยถ้าเขานับเอามารวมกันครับ แล้วก็วิธีในการที่จะหาความดันรวมนะครับ ก็คือการเอา พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง มาส่วนด้วยปริมาตรรวมของภาชนะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของความดันย่อยของดอลตัน เรื่องนี้จะเป็นความดันย่อยจริงๆแล้ว โดยความดันย่อยนะครับ เราก็จะดูว่าในภาชนะนั้นๆมีเปอร์เซ็นต์โมลของแก๊สชนิดนี้อยู่เท่าไหร่ โดยเปอร์เซ็นต์โมลนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่าแก๊สชนิดนี้มีความดันเป็นร้อยละเท่าไหร่ของความดันทั้งหมดนะครับ โดยจะวิธีในการที่จะตามหาเปอร์เซ็นต์ของโมลนะครับ ก็จะหาได้จากการที่เอาโมลของแก๊สทุกชนิดมาบวกกัน ก็จะได้ตัว เอ็น ที มาครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวโมลย่อยของแก๊สชนิดนั้น เอามาเป็นเศษส่วนกัน เอ็น ไอ ส่วน เอ็น ที แบบที่บอกไปครับ แล้วก็เอามาคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้ร้อยละมา เอาไปคูณกับความดันรวมก็จะได้หาความดันย่อยได้ครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องแก๊สและกฎของแก๊สครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกับการเรียนม ห้า แล้วก็มีความสุขกับการเรียนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่ามาจะเร็วแค่ไหนแต่ยังไงก็แพ้ลาครับ เพราะว่าลาไปก่อน ขอขอบคุณมากครับ